เบื่อหรือไม่กับการเล่นตัว meta ใน rank ผมขอแนะนำ main หลักของผมเอง ลิงวัดหนัง พ่อหนุ่มน้อยหน้าตาอันหล่อเหลาหงอคง จะร้องทำเชี่ยอะไรด้วยความแรงของ damage critical อันมหาศาล แต่ต้องใช้ดวงในการเล่นแล้วทาร่ามึงลัดกูทำไมทำให้คุณได้เล่นเกมและสุ่มกาชาในเวลาเดียวกัน ไอเชี่ยเลนมึงจะไปไหน แต่ถึงอย่างนั้นทักษะการล่องหนก็ไม่เป็นสองรองใครพร้อมทั้งมีซีซีและการ burst damage ที่จัดจ้าน อย่าหวังว่าจะได้เห็นช็อตกูตายเพราะกูตัดออก ซึ่งทำให้การล้วง mage กับ carry เป็นไปได้อย่างง่ายดายกระบองนะจ้าไม่ใช่ไม้จิ้มฟัน การกระโดดเข้ากระโดดออกของลิงนั้นทำให้ศัตรูไม่รู้ตัว รวมถึงเพื่อนมึงด้วย ตายยากจังวะ combo ก็ไม่ยากเพียงแค่กด1 2 3ก็ตายแล้วฮายาเตะมึงอย่าหนีกูมาให้กูทุบซะดีๆ ชิมกระบองหน่อยไหม ก็บอกแล้วไงวันนี้เป็นกระบองไม่ใช่ไม้จิ้มฟัน จะไล่ทุบแม่งเรียงตัวเลยไอ้พวกกระโปกหมาทั้งหลาย หนีกูกันไม่รอดหรอก รู้ตัวอีกทีก็เก็บ quad kill ไปแล้ว ตัวมันเล่นได้แต่มันต้องพึ่งดวงคนเล่นด้วย ใครที่เข้ามาดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ